TopMent Thailand สวัสดีค่ะ การท่องเที่ยวไทยจะพัง ก็เพราะคนของเรานี่แหละ ขอโทษที่แอดจั่วหัวแบบนี้นะคะ แต่ที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่ามียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติทำคลิปเกี่ยวกับการหลอกลวงนักท่องเที่ยวในประเทศไทยออกมาเรื่อยๆ อย่างเช่นคลิปต้นฉบับที่แอดได้นำมาทำเป็นคลิปนี้ เจ้าของช่องได้ทำคลิปโดยตั้งชื่อคลิปของเขาว่า การหลอกลวงนักท่องเที่ยวอันดับต้นๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และเผยแพร่คลิปนี้ผ่านทาง YouTube เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งการหลอกลวงนักท่องเที่ยวที่เขามาพูดถึงนั้น ก็เป็นการหลอกลวงที่มักจะมีคนพูดถึงกันอยู่บ่อยๆ มาเป็นเวลานานแล้ว แต่ทว่าเรื่องแบบนี้ก็ไม่หมดไปจากประเทศไทยสักที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่คนขับรถแท็กซี่ไม่ยอมกดมิเตอร์ คนขับรถตุ๊กๆเรียกราคาค่าโดยสารที่แพงเกินไป การโกงราคาค่าอาหาร ค่าสินค้าและบริการจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ การหลอกลวงจากขอทาน หรือแม้แต่การถูกหลอกเวลาไปเที่ยวกลางคืน ซึ่งแอดอยากจะบอกว่าขนาดแอดเป็นคนไทย แอดก็ยังถูกหลอกมาแล้วในเรื่องของการนั่งรถตุ๊กๆ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ คลิปของคุณดีมาก ดูเอาไว้เพื่อเป็นการเตือนตัวเอง แต่ผมคิดว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ หากว่าคุณอยู่ในขอบเขต ไม่ทำตัวเกะกะระรานคนอื่น หรือไปมีปัญหากับคนในท้องถิ่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคิดว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ที่ผมได้เดินทางมาที่ประเทศไทย ผมผ่านกลโกงทุกรูปแบบที่คุณได้บอกมาหมดแล้ว และมันก็ยังมีกลโกงอื่นๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอีกด้วย แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องแบบนี้มักจะเกิดขึ้นกับเราเฉพาะในช่วงแรกๆที่เราเดินทางเท่านั้น เพราะว่าเราเองก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้น และระวังตัวเองมากขึ้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนนี้ผมกำลังพักผ่อนอยู่ที่ประเทศไทย และผมก็กล้าพูดเลยว่าประเทศไทยปลอดภัยมากที่สุดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยมาเที่ยวที่ประเทศไทยเมื่อสี่ปีที่แล้ว ผมได้พบกับผู้คนที่เป็นมิตรและยอดเยี่ยมมาก แต่แท็กซี่คือฝันร้ายสำหรับผม เครื่องบินอยู่ห่างไปไม่กี่เมตร แต่คนขับมองไม่เห็น ใช้เวลานานมากกว่าจะไปถึงโรงแรม ขับรถวนเป็นวงกลม และสุดท้ายมันก็เป็นค่าโดยสารที่ผมต้องจ่ายมากขึ้นอีกด้วย แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม โดยรวมแล้วเมืองไทยคือดี มีโรงแรมราคาประหยัดอยู่มากมาย อาหารข้างทางก็ยอดเยี่ยม แน่นอนว่าผมจะกลับไปที่เมืองไทยอีกครั้งในเร็วๆนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การหลอกลวงมีอยู่ทั่วไป คุณเพียงแค่ต้องตื่นตัว และต่อราคาลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่งจากที่พวกเขาเรียกมา มันก็เท่านั้นเอง เที่ยวให้สนุกครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดินแดนแห่งรอยยิ้มและการหลอกลวง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะเป็นสถานที่แห่งการหลอกลวงเลยนะ เราได้เรียนรู้มากมายจากคลิปนี้ เพื่อที่จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดกับเราเมื่อไปที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ การแสดงปิงปองไม่ใช่การหลอกลวง ผมไปเที่ยวที่พัทยาเมื่อสองวันก่อน ผมจ่ายไป ห้าร้อย บาทเพื่อดูโชว์ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นราคาที่ยุติธรรมมาก และเมื่อพิจารณาถึงความแปลกใหม่แล้ว มันก็เป็นราคาที่คุ้มค่ามาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าต้องใช้บริการรถแท็กซี่หรือรถขนส่งอื่นๆ คุณจะต้องถามคนในพื้นที่ก่อนเสมอ จงระวังคนที่เข้ามาหาคุณ และเริ่มถามคำถามต่างๆให้ดี เช่น ถามว่าคุณมาจากที่ไหน คุณมาที่นี่ครั้งแรกหรือเปล่า คุณจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน อีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าหยาบคายกับพวกเขา จงฟังและเรียนรู้พวกเขา หรือถ้าคุณถูกเซ้าซี้มากๆ ก็พูดภาษาไทยไปเลยว่า ไม่เอา ไม่ไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปนี้ดีมากโดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ ใช้ความคิดให้มากสักนิดก่อนตัดสินใจเสมอ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะ ผมว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการท่องเที่ยวและพักผ่อนแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพ พวกคุณเอาหัวใจของผมไปเลย ที่นั่นมีผู้คนที่ยอดเยี่ยม น่าตื่นตาตื่นใจ ใจดี เป็นมิตร และติดดิน โดยเฉพาะผู้หญิง ผมเพิ่งจะกลับมาจากที่นั่นเมื่อวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมานี่เอง และจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งในเดือนตุลาคม หรือไม่ก็เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ขอให้รู้เอาไว้เลยว่า พวกคุณคนไทยสุดยอดมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทั้งหมดในคลิปนี้แก้ไขง่ายมาก คุณแค่ถามราคาทุกครั้งก่อนซื้อหรือใช้บริการต่างๆ ทุกอย่างก็จะโอเคแล้ว อีกอย่างนะ ในคลิปนี้คุณยังพลาดกลโกง หรือการหลอกลวงเกี่ยวกับการเช่าเจ็ตสกีและมอเตอร์ไซค์ รวมถึงการหลอกลวงขายอาหารนกที่อยู่ใกล้ๆกับพระบรมมหาราชวังอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในกรุงเทพตอนนี้ รถแท็กซี่กดมิเตอร์กันเกือบจะทุกคันแล้ว แต่ถ้านอกกรุงเทพ อันนั้นก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ต่างออกไปนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมกำลังจะไปเที่ยวที่กรุงเทพในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ และผมค่อนข้างมั่นใจว่าคนส่วนใหญ่รู้เรื่องเกี่ยวกับการหลอกลวงของรถตุ๊กๆและแท็กซี่ ซึ่งมันทำให้ผมแปลกใจว่า ทั้งๆที่รู้แต่ก็ยังถูกหลอกกันอยู่นั่นแหละ ความคิดเห็นต่อมานะคะ การขายของเกินราคาให้กับนักท่องเที่ยว เป็นเรื่องที่มีอยู่จริงในประเทศไทย ดังนั้นนักท่องเที่ยวควรใช้บริการจากร้านอาหาร เซเว่นอีเลฟเว่น มินิมาร์ท ห้างสรรพสินค้า หรือเรียกรถแท็กซี่และมอเตอร์ไซค์ผ่านแกร็บ และถึงแม้ว่าที่นี่จะยังมีการหลอกลวงอยู่ แต่ที่นี่ก็ไม่มีการล้วงกระเป๋าเหมือนกับอยู่ในยุโรปนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไม่แน่ใจว่าคุณรู้หรือไม่ แต่ขอทานเกือบทั้งหมดโดยเฉพาะที่สุขุมวิท คนที่อุ้มเด็กไม่ใช่แม่ที่แท้จริงของพวกเขา และขอทานทั้งหมดนั้นจะถูกส่งไปตามจุดต่างๆในตอนเช้า โดยหัวหน้าของพวกเขาอีกที ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันแน่นอนอยู่แล้วว่าทุกประเทศก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี และก็มีการหลอกลวงอยู่ทุกที่เหมือนกัน มาลองฟังความคิดเห็นของเราชาวไทยกันบ้างนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์มาก แม้แต่คนไทยอย่างผมก็ยังถูกหลอกโดยเพื่อนร่วมชาติด้วยกันเอง คนพวกนี้ไม่สนใจใครนอกจากตัวเองเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขนาดผมเป็นคนไทย เวลาไปในที่แบบนั้นผมก็ยังโดนหลอกเหมือนกัน อย่าไปนั่งแท็กซี่แถวนั้น เดินออกไปอีกสักนิด และค่อยเรียกแท็กซี่ คุณจะได้ราคาที่ดีกว่า ตามร้านอาหารก็เหมือนกัน คุณจะต้องดูป้ายราคาก่อนกินเสมอ ถึงจะได้ราคาที่ดี ราคาที่ถูก และยุติธรรมสำหรับคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ การท่องเที่ยวไทยพังก็เพราะคนของเราเอง ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำที่ดี และก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับคนที่ทำไม่ดีเหล่านั้น จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ